อยู่แถวช่องเมฆแถว อัน เอียง มันส่งผิดดีแท้ๆ
โอ้ยแท้ๆเฮ้ย โดนไม่ไหวห่อ
โอ้ยดกแต่ว่าบกบเฝ้า
ปานเลยโอ้โห ตัวนี้มึง
เฮ้ยเมียเกือบเกือบ
ไปให้ไปให้
มาเป็นก่อนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามีดาบมา
หาหมองสอดก็ได้อยู่
อันละเข้าใจอยู่แต่ว่า
เออมา หมุนหมุนหมุน มันดกแห้งเลย สองคนเหมือนจะเสียวอยู่
สามสิบหน่วย
โอ้ หน่วยละห้าบาท
พ่อพ่อพ่อตอนนั้น
หน่วยละห้าบาทเออ
โอ้ยไปทักไปไว้เนาะ
เอา
ถ้าถ้า มีหลายๆสิหน่วยละห้าบาท
อืม
อันนี้แฟนนี่ก็ได้สามร้อย
อืมอืม
แต่ที่ว่ามีอยู่สิบต้นคืออาทิตย์หน้าเขาก็ได้สามพันครับ
กัน
ยี่สิบสองหน่วยยี่สิบสองหน่วย
เออ
เงินเขามายี่สองบ่
เออนับดู
เออเออเป็นเป็นสองร้อย
เอาใส่สายตานับนะ
ผักหวานปลา ผักหวานปลามันจะแซ่บกว่ากัน
มันจะเป็น
ไม่เจอรองเท้ายาย
เออ
รองเท้าแตะหน้า
เออ
ว่าอยู่ว่าจะเอาเกงขาสั้นมา ทีว่าเอาไปนำลืมซะ อืมบ่ได้เอามา
เจ้าหยีมัน
ปลาถึงสิมาลง
เรื่อง หมดแล้วเจ้าเจ้าเจ้าย้อนต้องกิน
เสื้อผมยาวอยู่
ตอน
หน้าที่เขามัดให้ผูกให้
ย้อนมา
โอ้
ตอนสูงมันติดกัน
ลงน้ำใช่หรือเปล่าเนี่ย
ตีมันขาเหลือง
อยากจะเจ้าเด้อ
ลุงชวนกันเนี่ยสองคนเลย
จะมาถามข่อยเด้อ
อย่าอย่าไปหมดเลย
ตก
เอามีดเอามีดมาตัดพัดใหม่
ว้าข่อยจะได้ขอลงไปแหละเจ้าสองคนเนี่ย
อ๋อ อันเหลืองอยู่
เจ้าก็ย้อนเสียงเขาจีพ่อใหญ่
อันเหลืองอยู่มันมันออกมาเป็นไรอีเหลือง
ค่ะ ลากขึ้นมาเฮา
แล้วก็แย่งกัน
อาใหม่มาห้องเลย เออเอาเกียงมาเดี๋ยว
แก่ โอ้
ปอกผ้าสู้กินโอ้ย
มันเลยคือเขาเนาะเขาบอก
ปลาทอดดูพวกกัน
บ่ได้
รอแล้วทอดทำไมอ่ะ
บ่ได้ขึ้นหอเด้อปลาเก่าขึ้นตะกา
โอ้ย
อันนี้ก็นั่งบ่
มันบ่สมบูรณ์
จำน้ำหาบ
ได้เลย
เฮ้ย
หนึ่งตัวนี่
นั่งบ่ได้เลย
มันหลอด
อันนั่งคือเป็นเหตุเจ็บเจ็บอีก
เราขึ้นทางไหน
แต่ผมก็เจ็บเลย
มาขึ้นมาได้
วะ
โอนถึงก่อน
ได้ดู
ใช่ลูก
บัง
ยาจะได้ดีค่ะ
ผู้ไทยกับผู้ไทยกับไทยเขาเขาขวนหมอ
ใช่ลูกเนี่ย
ยาจะได้ยังดีค่ะแผลฉีด
นี่ สอง
ครับ
เดียวเถอะป้าด
เอ้ยยังไหวยาย ยังวะ
บอกข้าวยังได้ที่ดกค่ะแผล
เอาหนึ่งสองสามผุดแค่
เว้ย
แค่แค่แค่
เอ
โอ้ย
เว้้ย
ย
โอ้ย
นับไปสามสิบสามหน่วยยังไง
ดกคักดกแงน
ย่ำย่ำจะปู
ตัวนี้ชมสวนนะครับ อ่าฝายกกแคน
มะม่วง
ตัวนี้เป็นมะเขือม่วงมะเขือม่วง
อันนี้พริกไทย
พริกไทย ตัวนี้จะเป็น
สมุนไพรครับ
พริกพริก อ๋อ สมุนไพรครับสมุนไพรหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้น
ต้นเดียว
เป็นป่ากล้วย ระบบน้ำนี่เป็นโซลาร์เซลล์เป็นตะงามอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยหลาย <laughs> มีแต่ขี้เป็ดขี้ไก่
อันนี้เนสซอรี่ไว้รอลง
อืม
นี่ความเขียว กินได้
อ่าเนี่ย ตำลึงครับตำลึง
โอ้ยตำอย่างอื่นเขายังมาตำลิงก็
ไอโซลาเซลอยู่สายโซลาเซล
อยู่หลังคาเรา
โอ้ ดึงสายมานี่เลยมันหมด
แมน
โอ้
โอ้สลาดเว้ย
ให้มันขึ้นในต้นกล้วยเลยบ่นี่ เบิ่งเรื่องนี่บ่ขี้ข้านเฮ็ดข้างปานนี้เลย
เออ เพิ่นเพิ่นสลาดเพิ่นจ่อไว้เทิงน่ะสูบลงไปลุมเลย
เออ เออมันง่ายนี่ระบบของเพิ่นนี่มันดีน้ำมันไหล
เขาก็อาศัยทั้งอ่าเอื้อน อ่าสิ่งแวดล้อม มันเอื้อให้เฮาแล้ว
เออ เออ
นี่
เออเนาะ
บอกคือไม่เก็บเอา
โอ้พยงชีพกำลังขึ้น
เขาก็ปลูกได้สองอาทิตย์
คือ คือคือมันบ่บ่บ่จำเป็นต้องรอ
ดินดิน
ดิน
ข้างเลย
มันเป็นในสถิติ
ดินแล้วดีกว่าของเฮาได้ลำ
บ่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 ดินตรงนี้แปลงนี้แต่ก่อนนั้นเป็นหน้า
เออ
อ่าบ้านนี้เขามาปลูกมันประมาณสิบกว่าปี
เออมันจืดเลยเขียนมานี่อำนาจวาสนาผมหมดไปเลย
อ๋อไม่ได้ที่ตรวจเนี่ยช่วงไปหาเก็บกินเก็บอยากอยู่ห้องให้ไปหน้า
อ้าวมามามานี่ก็เมียสั่งให้มาแล้วเงี้ยทุกคนป้าใช่ไหมแล้วเอิญหาเจ้าอยู่เมียว่า
อืม โอ้ต้องให้มันแปลนสิเนาะเออ
ให้มันโป่ง
มันก็โปง
บ่ฮู้บ่ฮู้ดีเด้อตัวนี้เป็นความรู้ใหม่อีหลีเด้
อันนี้วิทยาทานนี้เนี่ยเป็นวิทยาทาน
ว่างปรับ
เออวิทยาทานเด้นี่
นี้ ประมาณ
สมพรบักม่วงอยู่ อัน
เออ
สวน
หน้าเพิ่นอยู่สวนเพิ่นน่ะมันตากออกทั้งข้างอะ
ลาบซาก
ตากออก
เออ
เออ
บัดนี้ต้องกำจัดแต่หน่อยใหญ่ขึ้นเสียได้เด้อมัน
ออกเบิด อืม
อืม
บ่แม่นเสียได้มันต้องตัดใหญ่ง่ายใหญ่
ใช่
เพราะว่ามันสิเบิ่นแต่งงามกันนะ
ตัดออกคือซ้ำนึงเนี่ยนี่ตัดยอดเลยนะ
อืมโอ้โอ้โอ้นี่ครับ
เฮาผู้เฮ็ดสวนยอมมาก่อนเฮารู้ว่า
ต้องไม่ต้องเสียดายนะครับ
เสียได้ต้นไม้ต้นไหนแต่ว่า
มือปกติ
โอ้โป่งแล้วบ่ป้าเบิด
มือ
นี่นี่ในหัวต้นนี่แหละ
เหลียวไปเห็นโคกหนองนาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่
แม่นบ่
เออ
ก็จับปลายมันทำไมพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแดงก็แล้วว่ามัน
เอาไปเก็บเจ้าละเขาไปปลดปักออกละ
โอ้
โอ้
งาน
ก็
งานที่
เด้ง
ไม่ใช่ว่ามากินมานอนเล่นๆนะครับมาทำงานให้ด้วย
อืม
ขากลับก็จะเอาค่าจ้างกลับบ้าน
เดี๋ยวอันนี้มันอยู่อีกสามมือไปอันนะ
เปลี่ยน <laughs> อ่าที่มองเห็นผ่านไปก็จะเป็นหนองนะครับ
คนคุณต้องเข้าใจ
อ่า
ต้นไม้เข้าใจธรรมชาติรักรักธรรมชาติ
เอ่อ อ่าดูอุปกรณ์หาปูหาปลาครับนี่เต็มเลยนี่ บ่อึดบ่อยากครับ
บ่อยากบ่อยากบ่สน
อืม
บ่บ่อยากแต่หันทุกข์หันยากอยู่
ถึง เออ ถึงสิพาลูกพาเมียมาอยู่หัวไหล่ปลายนาก็บ่อึดบ่อยากเด้ เออ เห็นว่าขี่หลายๆยังสี่ก็แนวอยู่แนวกินบ่ธรรมดาเด้นี่ โอ้ ทีนี้ก็คือฝายกกแคนนะครับ ที่นอนก็จะเป็นคันคายรีสอร์ทนะครับ ดูครับดิความทุกข์ยากหรือว่าความสบายแดดออกน้ำไหลครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ โอ้ เออมีแดดคือมีน้ำเพิ่นว่า งานรับจ้างแล้วเนาะมากิน
โอ้ยสิได้เบิกเงินน้ำเมียแล้วจ่ายค่าแรง
กินเฮือนเพิ่นนอนเพิ่นน้ำเฮือนเพิ่นเนาะ เอาไปไป
อาบแล้วเราบอกเฮ้ย
เอ็ดเบิด พูดพูด
พิจารณาบอก หมอ
ปรึบ
ฮะเขียนห้อง
เกือบเป็นรถยนต์ที่ชนกันนอกเส้นทางฉันแท
ประเสริฐศรีชลาลัย ศึกษาส่งอำเภอ
บขาดกลางเสียแล
ปีสอ้งหกเข้ามาบรรจุ
วนี่
แม่นเว้ย
คิดคิดดู น่าอดสู้เหลือดี
แล้วคือห้องเพลงม่วนน่ะ
ก็โง อย่างนี้ เห็นทีช้ำพร้อม
จำไม่นี่ละ
อมตา
ลูกไส้ก็ลอกมวนเลยค่ะ
ฮะ
ลูกไส้ก็ลอกมวน
มันสอดพอเนาะ
เพียงเห็นริมฝั่งสักครั้งดีใจ มาโบกที่ไรให้แสนปรีดา ใกล้
พญโกมาพญโก
แผ่นดินเข้ามาเหมือนมีวิมานตรงหน้าปลื้มหนักหนาแท
ครับครับ เขากำลังบันทึกวิดีโอพญโกมา แท้
บจูบดิน โอ้ยเพลงผู้เฒ่าไปก็บ่เคยฮ้องนี่
ครับ
ตะโกะบอก
อืม
ไปบ่ได้เฮ็ดหยังไอ้กูพาไปเที่ยวบ่ได้ไป
มันแสบอยู่บ่มันคือบ่ ย้ายมาให้หมู่กินนำเนี่ย
โอ้ครับ
เด้อ
หนึ่งมาได้
แม่พเขาอยากไปไหมล่ะปะอยากฮะอยากไป
เอาแบบผิดเดี๋ยวว่า ขึ้นไป
สิให้อยุ่น้ำไผ่แหมบ่มา
อืมไม่พออยู่น้ำบ่
<coughs> บ่ค่ะ
หืม
เว้นปะเขาก็ไปเฮ็ดงานเนาะ
โอ้มันธรรมดาแม่เนาะ พ่อแม่เขาก็ทำงานเบิด
ฮะ